สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC หนาวบ่พี่น้องครับมาเดี๋ยวมื้อนี้สิพามาอัปเดตรถหลังร้านแน่ว่ามีคันใดอยู่แน่เข้ามาใหม่มั่งกำลังจะทยอยออกมั่งครับพี่น้องครับ เริ่มจากคันแรกครับ เอส ดี เอ สองพันยี่สิบสาม นะครับผมรถใหม่ป้ายแดงเลยนะครับผม เอส ดี เอ ก็คือตัวสังเกตนะไฟมันสิขึ้นมาข้างบนแล้วนะครับไฟหน้ามันสิขึ้นมาข้างบน แต่ถ้าเป็นโฉมเก่าอยู่นะครับไฟมันสิลงข้างล่างห่างกันแค่อ่า เครือบปี อันนี้ปลายปี อันนี้ อันนี้ประมาณกลางปีต้นปีนะครับ เบิ่งไฟเป็นตัว X Series นะครับ แต่ว่าไฟมันสีเงียนลงข้างล่าง คือจังอันนี้ครับ ไฟมันสิต่างกันนะครับหน้ามันสิเปลี่ยนแล้วนะครับ ตัวนี้ค่างวดอยู่ แปดพัน บาท เอส ดี เอ ปี สองพันยี่สิบสาม ยี่สิบสามจุดยี่สิบสี่ พี่น้องครับ X Series ครับ สี่ ประตูนะครับ ค่างวดอยู่หมื่นนิดๆนะครับคันนั้นผ่อน แปดพัน เด้อคันนี้ผ่อนหมื่นนิดๆ สีขาวครับคีเออแคปบ่โอ้ยตาบดีครับพี่น้องแคปแคปค่างวดอยู่ประมาณ แปดพัน แปดพัน เก้าพัน ครับพี่น้องครับ X Series แคปปี สองพันยี่สิบสอง ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม นะสี่ประตูครับพี่น้องค่างวดผ่อนสบายกระเป๋า หกพัน เจ็ดพัน บาทตลอดสัญญา ฟรีดาวฟรีจองฟรีจัดฟรีโอนส่งฟรีฮอดหน้าบ้าน พี่น้องที่มีกำลังหน่อยๆ เงินเดือน หมื่นสอง หมื่นสาม อยากขับสี่ประตู เบิงโตเก่าครับ ปี สิบเจ็ด สิบแปด ปีนะครับจังสีได้รถนะครับพี่น้อง ถ้าไปบืนเอา X Series หรือเอาอ่าสี่ประตูโตใหม่ๆครับ มันเกินกำลังเจ้าของครับ เดี๋ยวมันสิติดแบ็คลิสต์ซื่อๆพี่น้อง เอาให้มันพอดีนะครับ หรือว่าบริษัทเก็บเงินดาวจักหน่อย ดาวหลายค่างวดมันก็ผ่อนถูก มันก็ผ่อนสบายกระเป๋าเด้อพี่น้องเด้อนะครับผม มา แอล ดี เอ นะครับผมปี สองพันยี่สิบสอง แคปค่างวดอยู่ เก้าพัน บาทพี่เอาจังสี่ก็ได้ครับพี่น้อง เงินเดือน หมื่นสี่ หมื่นห้าก็สามารถเป็นเจ้าข่าวเจ้าของจับได้เลยครับพี่น้องจ๋ามา แอล ดี เอ สี่ ประตู โอ้ยเลี่ยงกันเลย ทั้งสีขาวสีบอล อันนี้แคป อันนี้สี่ประตูสี่ประตูกับผ่อนประมาณหมื่นนิดๆเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ออกรถศูนย์บาทส่งฟรีฮอดหน้าบ้านครับ มีทุกเงื่อนไขมาโลดนะครับ ติดปัญหาอย่างทักเข้ามาคุยกันทักเข้ามาสอบถาม ยินดีให้บริการพี่น้อง FC ทุกผู้ทุกคน อยากได้รถยนต์มือสองคิดพ้อเสี่ยยะบ้านท่าไว้ครับพี่น้องครับวีออสครับ ขายถูกถูกนะครับ รถคันนี้เว้าพื้นมันก่อน มันเป็นรถลูกค้าเอามาเทิร์นหน้าโชว์รูมนะครับ เพื่อมาเทิร์นเอากระบะคันใหม่ไปนะครับ รถคันนี้เคยติดแก๊สมาแต่เอาออกแล้วนะครับ เขาบอกว่าเจ้าของเดิมเขาบอกว่าเขาติดแป๊บเดียวแล้วเขาก็เอาออกเขาไม่ได้ใส่แก๊สเลยนะครับ เครื่องบอกมีมีปัญหาว่าวบดังเด้อพี่น้องเด้อครับครับดีอยู่ขายราคาถูกๆนะครับคันนี้เป็นรถปี สอง องพันสิบสาม นะครับ ขายอยู่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน เป็น หนึ่งจุดห้า อี นะครับ ขายเงินสดก็ได้ เงินผ่อนก็ได้ ถ้าผ่อนก็ผ่อนอยู่ประมาณ สามพัน บาทพี่น้อง วีออสผ่อน สามพัน นะครับ ผู้ใดสนใจก็เข้ามาจัดไฟแนนซ์หรือว่าเข้ามาซื้อสด ซื้อสดมีราคาพิเศษให้อีกนะครับ เข้ามาเบิ่งเอาว่าตามตรงก็คือรถคันนี้มันติดแก๊สนะครับ พี่น้องสิได้สบายใจ เสี่ยยะเว้าเลยนะครับ พี่น้องติดก็คือติดบ่ติดก็คือว่าบ่ติดนะครับเฮาบ่มาโกหกลูกค้า เรื่องจังซี่มันตรวจสอบกันได้เนาะพี่น้องเนาะเฮาเว้าความจริงไปก่อนลูกค้าสบายใจ ซื้อกับเฮาเฮาขายออกไปเฮาก็สบายใจครับพี่น้องครับบ่ต้องมีปัญหาตามหลัง แอล ดี เอ ครับสีดำนะครับ สีขาวสีดำมีแล้วสีเทาอยู่ข้างนอกนะครับ สีเทาสีบรอนซ์อยู่ข้างนอกนะ ตัวนี้ผ่อนอยู่ประมาณ แปดพัน เก้าพัน รถปี สองพันยี่สิบสอง คันนี้ลูกค้าเก่ามาเทิร์นนะครับผมมาเทิร์นเอาสี่ประตูไปนะครับพี่น้องอ่าเขามาจากต่างจังหวัดนี่จำจังหวัดบ่ได้นะครับ มาเทิร์นอยู่หน้าโชว์รูมเลยนะ สวยเลยสีดำหายากนะครับ นี่มันเป็นรถอ่าเติมปากเติมลิ้นมานำปากมันแดงๆครับพี่น้องครับนะ มาตัวนี้ หัวเดียว หัวเดียวเครื่อง หนึ่งจุดเก้า เป็นรถอ่าเขาเรียกว่าแจ้งกับสี แต่รถสีเดิมก็คือสีขาวนะ แต่ว่าแจ้งโรงเล่มเป็นดำอ่าขาวดำนะครับ เพราะว่ามันใส่แก้มคาร์บอนฝาคาร์บอนมา บริษัทมันสิโดนตำรวจจับนะครับพี่น้องเหตุให้มันบ่สามารถจัดไฟแนนซ์ได้นะครับ เครื่องซิ่งเล็กน้อย ไล่ข้างเล็กน้อย แต่ว่าเครื่องเดิมปกติใส่งานปกติ แล่นเขาให้เขาหน้าเขาสวนได้นะครับพี่น้อง เอาไปค้าเอาไปขาย หรือเอาไปแลนงงแลนงาน นี่เลยได้เลย ราคาเงินสดจัดให้ถูกๆ ราคาบ่ข้าม สองแสน หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทหยอก หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับพี่น้องครับคันนี้เลยนะครับ ขายเงินสด มีแสนเจ็ดแสนแปดอยากผ่อนอีก สองหมื่น สามหมื่นเขามาคุยนำเสี่ยยะได้ครับนะมิตซูบิชิไททันแรลลี่อาร์ตแคปนะครับแต่กี่แต่ก่อนขายอยู่เอ่อป้ายป้ายแดงนี่ออกนี่หกแสนเจ็ดแสนเสี่ยยะขายอยู่ห้าแสนกว่าเมื่อปีที่แล้วนะครับพี่น้อง ปีนี้ครับพี่น้องสี่แสนกว่าบาทครับสี่แสนกว่าบาท เอ้ยโมเมนต์สี่แสนกว่าบาทสี่แสนกว่าบาทจะเป็นอ่าสี่ประตูคันนี้ครับพี่น้องสามแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาท ผ่อนอยู่ หกพัน ตลอดสัญญามิตซูบิชิไททันแรลลี่อาร์ตตัวพิเศษนะครับ ถ้าเทียบกันนะครับ ถ้าเป็นแบรนด์อ่าอีซูซุก็จะเป็น X Series นะครับ ถ้าเป็นอ่าแบรนด์โตโยต้าจะเป็นอ่า ที อาร์ ดี แล้วก็อ่า Z Edition หรืออย่างนะ มันเปลี่ยนเป็นตัวใหม่แล้ว ตัว อาร์ เอส เออจะเปลี่ยนเป็นตัว อาร์ เอส Z Edition หรือ อาร์ เอส ประมาณเนี้ยชุดแต่งนะครับ ถ้าเป็นมิตซูก็จะเป็นอ่า Ralliart ถ้าเป็น Navara นิสสันนะครับนิสสันก็จะเป็น Black Edition นะครับพี่น้องเปรียบเทียบกันประมาณนี้นะครับผมมาตัวนี้ครับสี่ประตูเออมาไม่แคปอีกแล้วนะครับตาเฮงบดีเลยพี่น้องครับ เออมาแต่มองแต่ไอ้สี่ประตูหลาย ปี สองพันสิบแปด แคปได้พี่น้องเด้อนะครับ ขายอยู่สามแสนเอ่อ สามแสนแปดหมื่นเก้าพันนะครับไม่อยู่แสนโกโลเป็น หนึ่งจุดเก้า L ตัว L บ่แมนตัว L นะตัว S นะตัวนี้นะครับตัว S มีไอ้เบาะสังกะสีนำ เออเบาะสังกะสีสิ่งเล็กน้อยนะครับแต่ว่าเครื่องเดิมใส่ในเดิม พี่น้องอยากได้เบาะเดิมแจ้งเสี่ยยะเสี่ยยะเฮ็ดให้นะครับพี่น้องค่างวดอยู่ หกพัน บาทตลอดสัญญา นี่เว้าพื้น Black Edition นี่สี่ประตูเกียร์ออโต้ลูกค้าสั่งรถแล้วบ่รับรถนะครับผมเพราะบ่บ่ได้เกี่ยวกับอ่าเรื่องของรถนะครับ เกี่ยวกับที่เครดิตของลูกค้า ลูกค้าจัดไฟแนนซ์แล้ว เครดิตผ่านแต่ไปติดเงื่อนไขธนาคาร ธนาคารเลยบ่อนุมัติออกมาเฮ็ดให้ลูกค้าบ่สามารถรับรถได้คันนี้ก็เลยหลุดจองนะครับ ขายต่อเป็น สี่ ประตูเกียร์ออโต้แต่กี้แต่ก่อนออกใหม่ป้ายแดง เจ็ดแสน แปดแสน นะครับ เจ็ดแสน แปดแสน วังกี่วังกรเสี่ยยะขายคันเนี่ยห้าแสนกว่าห้าแสนกว่านะครับ ปีที่แล้วนะครับห้าแสนกว่ามือนี้ครับพี่น้องครับ ปี สองพันสิบเก้านะรถคันนี้เหลืออยู่ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน มีส่วนลดจากเสี่ยยะอีก สองหมื่น บาท เหลือ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน ค่างวด เจ็ดพัน บาทตลอดสัญญา คุณสามารถขับ สี่ ประตูเกียร์ออโต้ตัวท็อปของนิสสันนาวาร่าได้แล้วนะครับผมเป็น Black Edition นะครับ หรือว่าไอ้คิงคองคิงแคปนี่นะครับ มา หนึ่งจุดเก้า นะครับผมตัวนี้ก็นารอนะนี่ สมัยตะกี้แต่ก่อน กระจังหนาแล้วก็ไอ้สาดสีนะครับ เป็นไทเทเนียมเป็นลิ้นฟ้าจังเสียแต่กี้แต่ก่อนมักแห้งนิยมแต่งสิ่งกันนะครับ พี่น้อง ถ้าพี่น้องบ่มักหนาแบบพี่กระจังแบบพี่บอกเดี๋ยวเซียนอ่ะเปลี่ยนอันเดิมใส่ให้นะครับพอยุคสมัยนี้เปลี่ยนไปนะครับ พี่น้องคนบ่ได้มักแต่งสิ่งมักรถเดิมกันซะส่วนใหญ่ค่างวด หกพัน บาทตลอดสัญญาปี สองพันสิบเก้า ครับพี่น้องนะครับ มาไททันค่างวด สามพัน ยังอยู่เด้อพี่น้องเด้อแต่ฟ้าวเด้อมีคนจัดไฟแนนซ์หลายแล้วรอแค่อนุมัตินะครับ ใครอนุมัติก่อนหรือใครมาขอซื้อเงินสดได้เลยนะครับ พี่น้องแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทนะครับแสนเก้าหมื่นเก้าพันค่างวด สามพัน บาทตลอดสัญญาอ้าวอัปเดตรถหลังโชว์รูมนะครับให้พี่น้อง เอฟ ซี นะครับผู้ใดสนใจ อยากได้คันไหนชอบคันไหนแคปรูปนะครับ อยากเบิ่งรายละเอียดเพิ่มเติมทักเข้ามาหาเสี่ยยะ เดี๋ยวเสี่ยยะมารีวิวให้นะครับผม ออกรถศูนย์บาทส่งฟรีถึงหน้าบ้าน ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยพี่น้อง FC อย่าลืมดูแลสุขภาพเจ้าของเนาะเป็นกำลังใจเสี่ยยะคอมเมนต์บอกเลย FC เสี่ยยะเสี่ยยะใจดีเสี่ยยะขวัญใจคนจนเสี่ยยะของแท้ รับชมเสี่ยยะอยู่จากจังหวัดอีหยังแน่คอมเมนต์ให้กำลังใจกันเนาะพี่น้อง FC จ๋ามื้อนี้เสี่ยยะบอมีอีหยังสิให้พี่น้อง FC นอกจากกล่าวคำว่าขอบคุณพี่น้องหลายๆ สวัสดีครับ